อะไรลูกเก็บของเล่นนะ ทำไมต้องร้อง <laughs> อ่ะก่อนนอนเก็บของเล่น ของเล่นของนางงาม อันนั้นเอลซ่าใช่ไหม โอ้ยอะไรเนี่ย
จะบอทำเสียงเนี่ย
จะไปเพิ่มเสียงทีวีทำไม
ทำไมอ่ะ
ฮะ ถ่ายคลิปอยู่จะไปเพิ่มเสียงทีวีทำไม เก็บเก็บเก็บของเล่นหนู เจียงมีมีอ่ะ ไหนเจียงมีมี ฮะ ไหนลูกเจียงมีมี ไหนยิ้มให้พ่อสิ ยิ้มให้พ่อสิยิ้มยังไง เร็ว ยิ้มให้แม่ยิ้มยังไง ยิ้มให้พ่อใหม่สิ
ยิ้มให้พ่ออิว
ยิ้มให้พ่อยิ้มยังไงอ่ะ ยิ้มฟันหล่อๆ
อิวยิ้มให้พ่อก่อน อิวยิ้มให้พ่อ อิว
อ้วนหนังผี
อิวยิ้มให้พ่อก่อน
ทำไมต้องทำแบบนั้นนะทำไมเวลาพูดต้องสั่นหัวด้วยลูก
อิวยิ้มให้พ่อสิ อิว
ฟันเหยินเหยิน
ยิ้มให้พ่อ
ฟันเหยินเหยินอุ้ย
ยิ้มให้แม่
ทำไมยิ้มให้พ่อขี้เหร่ยังยิ้มให้แม่สวยจังอะฮะ
เดี๋ยวหนูยิ้มให้พ่อก็ได้
อ่ะยิ้มให้พ่อใหม่
เดี๋ยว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 หนังสือจะขาดแล้วเนี่ย โอ้ยหนังสือเป็นอะไร
สีอะไรอะ
กางออกก่อนลูก
โรงเรียนกินเตอร์
กางออกก่อนค่ะ
ขาดแบบนั้นนะขาด
กางออกก่อนแม่บอกให้กางออกก่อน
นะ
กางออกนี้ เออ
เจียงนี้
ขาด ขาดขาด
เรียนอยู่โรงเรียนอะไรเจียงมีมีอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาหันหลังให้พ่อทำไมอ่ะ เอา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  ลาวกบฏ <laughs> ยิ้มให้แม่เลยยิ้มให้พ่อแบบเนี้ย
อย่างนี้นะ
เออยิ้มให้พ่อยิ้มสวยเลยใช่ไหมไม่ได้ยิ้มฟันเหยินให้พ่อใช่ไหม ไหนยิ้มยิ้มฟันเหยินให้พ่อสิ ยิ้มให้แม่เนี่ยยิ้มให้แม่ยิ้มให้พ่อได้เออยิ้มให้แม่สวยยิ้มให้พ่อ
อย่างนี้นะ
เออยิ้มอันนี้ยิ้มให้แม่ ยิ้มให้พ่อใช่ไหม อ๋อยิ้มสวยแล้วสวยแล้วอ๋อสวยแล้ว
แล้วอะไร
หืม
ยิ้มฟันหล่อไหม
ยิ้มฟันอุ้ย อุ้ยดูดีอีกแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่ะ
<laughs>